We don't just tell you what happened. We ask, why?
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาในช่อง TamraCast นะครับ
จะให้แกอยู่ก็ไร้ค่า จะฆ่าทิ้งก็ไม่เสียหายอะไร เออประโยคนี้มันสะเทือนใจมากนะคะ มาจากยุคเขมรแดง มันสะท้อนโศกนาฏกรรมที่แบบใหญ่มาก ชาวกัมพูชาล้านกว่าคนเสียชีวิต วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แล้วค่ะ เจาะลึกข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับการขึ้นสู่อำนาจของ Pol Pot แล้วก็แนวคิดปีศูนย์ที่เปลี่ยนกัมพูชาไปเลย
ครับ เป้าหมายเราก็คือพยายามจะทำความเข้าใจนะครับว่าเอ่อจากความฝันเรื่องสังคมอุดมคติ สังคมนิยมบริสุทธิ์ที่แบบไม่มีชนชั้นเลยเนี่ย มันกลายเป็นการทำลายล้างครั้งใหญ่แบบนั้นไปได้ยังไง เราจะมาดูกันว่าข้อมูลที่เรามีมันบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง
ค่ะ เริ่มที่ตัว Pol Pot ก่อนเลย ชื่อเดิมซาลอตซา ข้อมูลบอกว่าเป็นอดีตนักเรียนทุนฝรั่งเศส ดูเหมือนว่าไปซึมซับแนวคิดสังคมนิยมแบบเออสุดขั้ว กลับมา แนวคิดที่ว่าต้องล้มโลกเก่าให้หมดเลย เพื่อสร้างสังคมใหม่
ใช่ครับ แล้วบริบทสำคัญเลยนะที่ข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นชี้ตรงกันก็คือช่วงสงครามเย็นในอาเซียตะวันออกเฉียงใต้ การต่อสู้ทางอุดมการณ์ตอนนั้นนะครับ มันเป็นฉากหลังให้แนวคิดแบบสุดโต่งแบบนี้มันเอ่อมันเติบโตได้ในกัมพูชา เหมือนปัจจัยมันส่งเสริมกันพอดีทั้งภายในภายนอก
แล้ววันที่เปลี่ยนทุกอย่างก็มาถึง สิบเจ็ด เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กองกำลังเขมรแดงเข้าพนมเปญ คนในเมืองตอนนั้นก็คงหวังว่าเอ่อสงครามกลางเมืองจะจบสักทีเนาะ
แต่ความหวังนั้นมันสั้นมากครับ ข้อมูลบอกว่าไม่ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงด้วยซ้ำ ก็มีคำสั่งฟ้าผ่าเลย ให้อพยพคนทั้งหมดออกจากเมืองทันที อ้างว่าสหรัฐจะมาทิ้งระเบิด ซึ่ง
ซึ่งไม่จริงเลยใช่ไหมคะ
ไม่จริงเลยครับ เป็นข้ออ้าง สิ่งที่น่าตกใจมากจากบันทึกต่างๆ คือคำสั่งที่ว่าทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เงินทองหนังสือรูปถ่ายครอบครัวคือ ไม่ต้องเอาอะไรไปเลย
โห
เมืองหลวงนี่กลายเป็นเมืองร้างในพริบตา โรงพยาบาลก็ต้องย้ายคนไข้ออกมา
ค่ะ นี่แหละคือการเริ่มปีศูนย์หรือ Year Zero จริง ๆ สินะคะ
ใช่ครับ แนวคิดคือลบอดีตล้างทุกอย่าง โรงเรียน เงินตรา ตลาด ศาสนาไม่เอาเลย แล้วก็บังคับทุกคน ทุกคนเลยนะครับ ให้ไปเป็นเกษตรกรเหมือนกันหมด เริ่มต้นใหม่จากศูนย์จริง
จากข้อมูลที่เรามีชีวิตหลังจากนั้นมัน โห มันเหมือนฝันร้ายเลยนะคะ คนถูกบังคับไปอยู่ในที่ที่เรียกว่า คอมมูน เป็นหมู่บ้านรวมๆกัน
ๆ ครับ ครอบครัวก็ถูกแยก พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงลูกเอง
รัฐเอาไปเลี้ยงรวมเหรอคะ
ใช่ครับ รัฐเลี้ยงรวมหมด ทุกคนต้องทำงานในนาตั้งแต่เช้ามืดยันค่ำอาหารก็น้อยมาก มีบันทึกที่พูดถึงข้าวต้มข้าวเปลือกใส่น้ำเกลือวันละครึ่งถ้วยเองครับ
แค่นั้นเองเหรอคะ
ครับ สภาพมันคือมันยากจะจินตนาการจริง ๆ และที่มันน่าสะเทือนใจคือ ระบบนี้มันเหมือนคัดกรองคนอ่อนแอคนป่วยออกไปเลย ใครทำงานไม่ไหว
หรือพูดไม่เข้าหู
ใช่ครับ หรือแค่แสดงความเห็นต่าง ก็อาจจะหายตัวไปเฉยๆเลย ข้อมูลหลายแหล่งก็เน้นเรื่องการเพ่งเล็งไปที่กลุ่มปัญญาชน หรือคนที่มีสถานะเดิม ครู หมอ ทนายข้าราชการ
หรือแค่ใส่แว่นอย่างที่ข้อมูลบอก
ครับ ใครเลย แค่ใส่แว่นก็อาจจะโดนได้ เพราะมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ความรู้เก่า ที่เขาถือว่าเป็นศัตรูกันปฏิวัติ
แล้วกฎเหล็กที่สำคัญสุดคือความเงียบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความเงียบ ห้ามพูดถึงอดีต ห้ามแสดงความเห็น ห้ามตั้งคำถามอะไรเกี่ยวกับอังกา หรือองค์กรปกครองสูงสุด
คือห้ามสงสัย ห้ามถามอะไรเลย แม้แต่เรื่องลูกตัวเองก็ถามไม่ได้
ถามไม่ได้ครับ อาจจะโดนฆ่าได้เลย ประชาชนนี่แทบไม่มีค่าเป็นคน ถูกลดทอนเหมือน เอ่อ วัวควาย ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีเสียง ไม่มีตัวตน ถ้าจับได้ว่าคิดต่างหรือไม่ศรัทธา
ก็คือหายไป
ครับ หายไปในทุ่งสังหาร อืม ตลอดช่วงเวลา สาม ปี แปด เดือน ยี่สิบ วันที่เขมรแดงครองอำนาจเนี่ย Pol Pot ปิดประเทศแบบสนิทเลย โลกภายนอกนี่แทบไม่รู้เลยนะครับว่าข้างในมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ แล้วตัวเลขผู้เสียชีวิตนี่
ประเมินกันว่าล้านกว่าคน อาจจะถึง สอง ล้านด้วยซ้ำครับ จากความอดอยาก การใช้แรงงานหนัก การประหาร ทรมาน โรคภัยไข้เจ็บ มันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนของตัวเองจริง
แต่แต่แม้จะคุมเข้มขนาดนั้น ข้อมูลก็บอกว่าความหวาดระแวงมันก็เริ่มกัดกินกันเอง แม้แต่ในหมู่เขมรแดงด้วยกัน
ๆ ใช่ครับ มีการกวาดล้างกันเอง เพราะความอดอยาก ความตายมันระบาดไปทั่ว แล้วใครก็ตามที่ถูกกล่าวหาว่าไม่ภักดีหรือสงสัยว่าไม่ภักดี ปลายทางก็คือคุก เอส ยี่สิบเอ็ด ตัวละแสลง
สถานที่ที่มีคนรอดน้อยมาก
ครับ แทบไม่มีเลย มันคือการเปลี่ยนแปลงจากความหวัง ไปสู่ความจริงอันโหดร้าย ค่ายแรงงานทมิฬทั่วประเทศที่ปกครองด้วยความกลัวความเงียบงันแบบสมบูรณ์เลย
ค่ะ แนวคิดปีศูนย์นี่มัน มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยๆ บนกระดาษเลยนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ มันคือการบังคับใช้ที่แบบโหดเหี้ยมแล้วก็ทำลายล้างอย่างที่สุด
การได้ทบทวนข้อมูลพวกนี้อีกครั้ง มันทำให้เห็นภาพที่ เอ่อ น่าสลดใจมากนะคะ จากเป้าหมายที่อาจจะฟังดูดีเรื่องสังคมเท่าเทียม
ครับ แต่มันกลับกลายเป็นการทำลายชีวิตคนมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อ มันก็เป็นคำถามใหญ่แหละครับ ที่ยังอยู่กับเรา ว่าอุดมการณ์ที่ดูสวยงามเนี่ย ถ้ามันถูกผลักดันไปจนสุดขั้ว โดยไม่สนความเป็นจริง ไม่สนความเป็นมนุษย์เลย มันนำไปสู่โศกนาฏกรรมระดับนี้ได้ยังไง บทเรียนจากกัมพูชามันสำคัญมากนะครับ มันเตือนใจถึงอันตรายของการบูชาแนวคิดจนมองไม่เห็นคุณค่าชีวิตคนจริง
ค่ะ แล้วคำถามที่ข้อมูลเหล่านี้ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อ อาจจะเป็นสังคมจะเยียวยาบาดแผล จากการถูกบังคับให้ตัดขาดจากอดีต จากรากของตัวเองแบบนี้ได้ยังไง
ๆ ครับ เป็นคำถามที่ท้าทายมากจริง ๆ ครับว่าจะก้าวต่อไปข้างหน้ายังไง หลังจากผ่านเรื่องแบบนี้มา